ค่ะวันนี้นะคะหมิวทำต้มยำ ไก่นะคะใส่เห็ด เห็ดเหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้มิกะกินตอนเช้า ก่อนไปทำงาน ใส่คะนอไปสองก้อนแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเสร็จ ผักชีต้นหอม วันนี้วันอาทิตย์นะคะก็ทำงานบ่ายกะบ่ายพรุ่งนี้หยุด พรุ่งนี้หยุดจะไปกิน ซูชิที่ ตุรกูนะคะจะเข้าเมืองนะคะพรุ่งนี้ นี่เลยจ้า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้มยำไก่ใส่เห็ดเหลือง ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอยู่ในห้องน้ำเนาะกำลังจะแต่งหน้านะคะไปทำงานนะจ๊ะ นี่เลยวันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้หยุดวันจันทร์กับวันอังคารหยุดสองวันนะคะแล้วก็เข้ากะบ่ายเลยหลังจากนั้น ก็จะมาแต่งหน้า เพิ่งทำเพิ่งทำต้มยำต้มยำไก่ใส่เห็ด เห็ดมันปูนะคะให้ให้มิกะกินนะคะมิก็กินแล้ว เขานั่งกินอยู่นะคะ เมื่อวันไหนนะที่หมิวถ่ายวิดีโอเนาะแล้วสามีบอกว่า กลัวเพื่อนๆถามว่าเอ้ยทำไมไปทำอะไรมาทำไมผอมจังเลยทำไมโทรมจังเลยอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยให้หมิวนะคะมาพูดบอกเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะคะ ว่า เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะเออ หมิวบอกว่าเธอก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรก็ได้มันไม่ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยเออแต่เขาบอกว่า ไม่เป็นไรเขาอยากให้ให้หมิวนะมาบอกอะไรเงี้ยเออมาพูดเนาะเพราะว่าเขาก็ ทำ YouTube ทำคลิปมากับเราอะไรเงี้ยค่ะเผื่อเพื่อนๆถามเวลาตอนที่หมิวถ่ายคลิป ถ่ายอะไรเงี้ยค่ะหมิวก็เลย มาทำคลิป แต่งหน้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ หมดแล้วอันเนี้ยซื้อมาจากเซเว่นนะ ก็ก็สามีนะคะเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเออเขามีปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ยนะคะก็ที่รู้ก็คือมีปวดหลังเนาะ กระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหม ที่เพื่อนๆรู้นะคะแล้วมันมีมากกว่านั้นนะคะแต่เขาอะไม่อยากให้เพื่อนๆรู้ก็คือรู้แค่นี้ นะคะก็เลย เขาไปหาหมอบ่อยมากๆนะคะปัญหาสุขภาพเห็นดูเหมือนเขาแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่แต่ที่จริงอะ ปัญหาสุขภาพเขาเยอะนะคะ เจ็บเจ็บออดออดแอดแอดอะไรเงี้ย แล้วก็นอนนอนไม่ค่อยหลับ นะคะเพื่อนๆ พอหลังจากที่ก่อนที่เราจะกลับไทยเนี่ยเขาก็ไปหาหมอหลายรอบมากๆเลยนะเขาบอกว่าเหมือน เขาให้เปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนยา ลองเปลี่ยนยาดูเผื่อที่จะช่วยอะไรเงี้ยเออ แต่ปรากฏว่าเขาก็คิดอยู่นานอยู่นะว่าเออจะไปดีไหมกลัวมีเอฟฟงเอฟเฟกอะไรเงี้ยจะหายไหมอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยคิดพอหลังหลังจากที่ กลับมาจากไทยแล้วนะคะเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจเออลองดูก็ได้ อะไรเงี้ย ก็เลยลองดู ปรากฏอันนี้ก็หลายอาทิตย์แล้วนะคะที่ที่ไปเปลี่ยนยาใหม่เนาะหลังจากที่กลับมาจากไทยนะคะ ประมาณไปได้หลายครั้งแล้วนะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็จะไปที่โรงพยาบาลเนาะ พอ พอหลังจากที่เปลี่ยนแล้ว เอฟเฟกต์มาเยอะมาก เหนื่อยง่ายนอนไม่หลับไม่กินไม่หิวไม่อะไรเงี้ยเออเห็นไหม ผอมเขาก็มีช่วงผอมช่วงอ้วนนะคะ <laughs> ถ้าเขาแบบแล้วเขาก็ไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยนะเหนื่อยนะคะแล้วก็นอนอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่กินไม่อะไรเงี้ยนะคะบางวัน บางวันกินกินยานอนหลับไปสองเม็ด ยังไม่นอนเลย นอนนอนหลับยากนะคะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เหนื่อยนะคะ หลังจาก หลังจากที่ เปลี่ยนยาเนาะไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะฉีดฉีดเข้าใช่ไหม มันมีให้สองมีสองอย่างให้เลือกค่ะแบบ เข้าไปแบบยาสลบหรือว่าฉีดยาอะไรเงี้ยเข้านะคะสามีเลือกแบบฉีดยานะคะ เลือกแบบฉีดยา เพราะว่าถ้าเข้าแบบไปในเครื่องอ่ะต้องต้องใช้ยาสลบเพราะกลัว ก็เลยเลือกแบบที่สอง ยาเนี้ยมันจะทำให้เมานะคะ เมาแบบสลึมสลือเขาห้ามขับรถด้วยหลังจากที่ รับยาแล้วนะคะต้องไปไปแท็กซี่ กับแท็กซี่ อันนี้นะคะก็เป็นเอฟเฟกต์นะคะจาก เปลี่ยนยาด้วยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ ทำให้ไม่หิว อะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่กินนอนก็ไม่หลับ อะไรเงี้ยเออ เครียด เรื่องสุขภาพแล้วเขาก็ยิ่งคิดเยอะด้วย <laughs> คิด เพราะว่าเดือนหน้าเขาจะเริ่มไปออกกำลังกายแล้วนะคะเพื่อนๆมีเพื่อนเขานะโทรมาเขาบอกว่าเออเนี่ยตอนนี้ฉันโสดแล้วนะเพื่อน <laughs> เพื่อนเขาโทรมาบอกว่า ฉันโสดแล้วนะตอนนี้ ไปออกกำลังกายกันไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเราดูเดือนหน้านะคะแล้วก็ ทำทำอะไรนะระเบียงบ้านยังไม่เสร็จนะเพราะว่าทำคนเดียว ก็ประมาณนี้เนาะก็มาเล่าคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ เขียนคิ้วอันนี้ที่เขียนคิ้วนะคะซื้อมาจาก อ่า Go City Market นะคะประมาณสามยูโรกว่าเขียนดีมากๆเลยนะ มันเป็นแบบแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ได้นานมากเป็นปีอะ เห็นไหมแค่แต้มแต้มไปแบบนี้นะคะ มันก็ ดีอะแค่เขียนแค่ปลายแค่เนี้ยเออ แค่นี้ นี่ เห็นไหม ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย คิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะ ห้ามพลาด คิ้วคือส่วนสำคัญของใบหน้าจ้า หมิวว่าไปไปเมื่อกี้หมิวว่าจะไปสักคิ้วอีกนะคะ แต่ ก็ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลยยุ่งยุ่งเรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออ ตอนนี้ก็นู่น เริ่มเจ็บตรงนี้ เริ่มเจ็บปวดหัวเข่า นู่นนี่นั่นบลาบลาบลานะคะ มาอีกแล้ว แค่นี้หมิวไม่หนีบผมหรอกวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ไม่หนีบผมหรอกขี้เกียจนะคะบางทีก็ ไม่อยากแต่งหน้าไม่อยากแต่งตัวอะไรเงี้ย ไปโทรมๆ ทำงาน แต่อย่างน้อยขอให้มีคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ทาลิปมันแค่นี้เลยจ้า นี่ หมิวนะคะจะประชุม เรื่องเรียนนะคะ วันที่ ยี่สิบสองเนาะกับหัวหน้าแล้วก็ก็กับครูนะคะ จะประชุมนะคะ ก็จะคุยกัน ว่าเป็นยังไงอะไรไงอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ ส่วนเรื่องเงินเดือนก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่เรียนด้วยทำงานทำงานด้วยนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่า จะได้เยอะเท่าไหร่ ประมาณไหน มันก็อาจจะมีผลนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเรา ทำงานด้วยเรียนด้วยอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวไหม ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะคะ ก็มาอัปเดตเนาะมิวก็จะไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้เข้าบ่ายโมงครึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะพรุ่งนี้มิวจะไปตุรกีแล้วก็จะไปกินซูชินะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้เห็ดไหม <laughs> จะได้เห็ดไหมนะคะ ที่ไปเก็บมาเมื่อวานก่อนก็จะเอาไปให้เพื่อนด้วยนะคะ วันนี้เนาะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ